อ่าเดี๋ยวนี้เหลือเงินอยู่สามพัน ไหม
ตัววิ่งมีโลโก้ยังไงหรอ
ไม่ได้อีก โอ้ยมันสิได้ง่ายวะเนาะ
ครับ
พวกชาชักนะฮะ ผู้สนับสนุนใช่ไหมเขาเรียก นี่ครับผู้ชมครับบริเวณถนน เลียบคู่กับแจ้งสนิทนะฮะตรงนี้คือซอยถนนสุขาอุปถัมภ์นะครับจะเป็นเส้นคู่ขนานมุ่งเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับแจ้งสนิทห่างจากตรงนี้ก็ประมาณอยู่ที่สองร้อยเมตรนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ต้นถนนเลยนะครับอยู่ตรงข้ามกับ วัดแสนอุดมนะครับจะมุ่งหน้าเข้าจังจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปย้อนขึ้นไปตรงนี้บริเวณที่เราอยู่นี่คือโรงยิมนะครับโรงยิมที่ชื่อว่าทองมานะครับ เขาก็เปิดบริการถึงวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่ตรงนี้ที่จุดโฟกัสที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปไปชิมนะครับ วัดอยู่ตรงนี้ด้วยสองฝั่ง โอ้นี่เลย ร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านแม่นะครับ เป็นรูปทรงเรือนะครับแล้วก็มีห้องปรับอากาศข้างใน ช่วงนี้จะเป็นช่วงบ่ายๆแล้วนะครับลูกค้าอาจจะแวะมาใช้บริการแล้วแต่ว่าเราจะแวะเข้าไปชิมนะครับนี่ครับวัดป่าแสงอุดมนะครับตามเข้ามาครับท่านผู้ชมครับ โอ้มีเชฟใหญ่อยู่พอดีเลยครับ สวัสดีครับพี่ อ่าคุ้นเคยกับพี่เขาอยู่แล้วนะฮะพี่ต้นนะฮะผมจะคุ้นเคยกับพี่ต้นอยู่แล้วพี่ต้นครับวันนี้รายการเลาะซอย นะครับแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนร้านเรานะครับ อ่า วันนี้คุณแม่ไม่อยู่
อ๋อคุณแม่ไม่อยู่ครับ
คุณแม่ไม่อยู่อยู่แต่พี่ต้นนะครับลูกค้าก็เริ่มที่จะกลับมาลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมสั่ง บะหมี่ เนื้อ คุณต๊อบเอาอะไร
เส้นเล็ก
เส้นเล็กนะฮะเดี๋ยวเราไปคุยกันที่โต๊ะนะครับครับสักครู่ครับสักครู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปคุยกันที่โต๊ะครับผม ที่นี่ชื่อร้านอะไรนะพี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านแม่ครับ
ถนนสุขาอุปถัมภ์นะครับ
บันทึกแล้ว
เปิดยัง สวัสดีครับพี่ครับเชิญครับ
ครับ
นิดหนึ่งนั่งนิดหนึ่งพี่คุยกันหน่อย
ครับ
อ่า โดนกล้องระวังเลย นี่เราจากรายการเลาะซอยนะครับจากบีเคเบิลผมต้อมเลาะซอยนะครับกับคุณท็อปได้มา
ครับ
แวะชิม ผ่านมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยได้แวะเข้ามาเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราคือก๋วยเตี๋ยวเรือคุณแม่
ครับบ้านแม่ครับ
นะ บ้านแม่
ครับผม
อ่าคุณยายอะไรเอ่ย
คุณยายบ้าน คุณยายสมจิตครับ
คุณยายสมจิตเปิดมากี่ปีแล้วพี่
อ่าได้สองปีแล้วครับ
อ๋อปีนี้นี่คือลูกชาย
ครับ
ชื่อคุณพี่อะไรครับ
ต้นครับผม
คุณต้นนะคุณต้นบอมด้วยแฟนก็ดูแล
ครับ
หลังจากที่คุณแม่ไม่ไม่ไม่ค่อยอยู่เราก็จะดูแลเอง
ครับผม
ผลตอบรับสองปีเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ก็โอเคอยู่ครับแต่ว่าอ่าถ้าเกิดช่วงนักศึกษาปิดเทอมก็จะเงียบลงนิดนึงครับ
อือฮึ ร้านเรามีอะไรบ้างฮะ
ก็จะมีเป็น มีมีมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก็จะมีพิเศษขึ้นมาก็จะมีพวกเมี่ยงปลาปลาลุยสวนอะไรอย่างนี้
อือฮึ อ่า อ๋อมีพิเศษได้ด้วย
อ่าแต่แต่แต่ลูกแต่ลูกค้าต้องต้องสั่งมาก่อนนะครับเพราะว่าต้องสั่ง
ความแปลกของร้านครับ เอาเดี๋ยวเตรียมให้
ครับผมเราเตรียมให้
เมื่อกี้ผมผมสะดุดตาความแปลกของร้านคือเป็นรูปเรือท่านผู้ชมให้เป็นรูปเรือนะครับแล้วก็มีโซนข้างนอกด้วยอยู่ตรงประตูวัดพอดี
ครับ
วัดคือ
วัดป่าแสนอุดม
วัดป่าแสนอุดมวันนี้ผมสั่งไอ้ <coughs> อ่าเขาเรียกว่าอะไรฮะก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
สูตรอันนี้เป็นเนื้อเปื่อย
ครับผม
เนื้อเปื่อยของเรามีเปื่อยสด แล้วก็หมูหมูเปื่อยมีไหม
หมูเปื่อยไม่มีครับมีแต่มีแต่หมูสด
ไม่มีนะฮะ โอ้โหสองปีที่แสดงว่าแล้วแล้วความเป็นมาของร้านเราเนี่ยเราอ่า ได้สูตรมายังไงครับพี่
อ๋อเดิมเดิมผมเปิดร้านอาหารนะครับทีนี้อ่า มันหมดสัญญาเช่าเราก็เลย
ที่ไหนบอกได้ไหม
อ่าเป็นร้านตะการปลาเผานะครับตรงสามแยก อ่าขนส่งต่อทะเบียนตรงยูเทิร์นตรงนี้
ต่อทะเบียนอยู่อ๋อเราแวะทางโซนนู้นเนาะโซนไปทางอำเภอตะการ
ครับผมส่วน ไปตรงตรงนี้นะครับสวนมะนาวลมครับ
โซนพนารมณ์เราใช้ชื่อว่า
อ่าสวนอาหารตะการปลาเผา
เป็นคนตะการพื้นผ่อนตัวเองหรือเปล่า
อ่าไม่ใช่ครับพอดีมันเส้นทางทางไปตะการปลาเผา
อ๋อไปที่นู่นกี่ปี
ที่นู่นเหรอครับเปิดอยู่สิบปีแล้วทีนี้มันหมดสัญญาเช่าแล้วแล้ว
ครับ ตั้งแต่ผมยังเด็กๆนะถ้าสิบปีเนี่ย
ครับแล้วแล้วทีนี้มันอ่า
อืม
พอดีคุณพ่อแฟนเขาให้ไปทำเขียงหมูที่ชลบุรี มันมันคาบดอกกันในช่วงต่อสัญญา
อ๋อ อืม
ผมก็เลยไม่ต่อสัญญาก็เลยไปทำเขียงหมูแทน
อืม
อ่าคุณพ่อตาแล้วทีนี้
ที่เราพูดนี่หมายถึงว่าประสบการณ์ในเรื่องในเรื่องอาหารนี่มันประมาณสิบกว่าปีแล้วนะเนี่ย
ครับ
สิบห้าปีนะในเรื่องอาหารใช่ไหมฮะ
ครับ
เดิมแรกๆจริงๆเนี่ยคุณต้น
ครับ
ทำทำอาชีพอะไรฮะ
อ๋อผมก็อ่าอยู่ บริษัทเอกชนนะครับ
อ๋อรายรายจ่ายมันไม่พอรายรับออกมาทำอาหารดีกว่า
<laughs> ครับผม
ตอนนั้นมีฝีมือหรือว่าจ้างกุ๊ก
ก็ ตอนตอนนั้นก็ คุณแม่จะเป็นคนทำครับส่วนมากครับ
อ๋อคุณแม่เป็นเชฟใหญ่ฮะ
ครับแล้วก็
พวกเราก็คอยดูแลบริหาร
ก็ อ่าแล้วแกแกก็สอน
สวนตะการใช้เวลาอยู่สิบปีสะสมประสบการณ์
ครับ
แล้วก็จุดพลิกผันชีวิต เลือกเอาเขียงหมูก็จะไปทำร้านอาหารต่อตัวเองเลือก
มันมันพอดีมันไม่มีใครทำแทนแกนะครับก็เลยก็เลย
ก็เลยเลือกไปเขียงหมูก่อน
ก็เลยต้องไปดูแลเขียงหมูให้แก
<coughs> กี่ปี
อ่า สองปีครับที่จังหวัดชลบุรี
ได้อะไรมาบ้างวิชาชีพเขียงหมู
อ่ามันมันคือ พูดถึงว่าเราก็แค่ไปดูแลแล้วก็ไป
บริหาร
บริหารดูลูกน้องให้แค่นั้นแล้วก็
อ่า แล้วทำยังไงหลังจากนั้นถึงได้กลับมาไอ้คำว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่เนี่ย
มันจุดพลิกผันก็คือคุณ คุณพ่อแกเสียเอากลับลงมาอ่า
อ๋อ เราเลยกลับมาที่นี่ซะเลยนะฮะเดี๋ยวแวะมานะครับพี่เดี๋ยวเรามานี่เดี๋ยวคุณพี่ก็ธุรกิจตอนนี้กำลังจะ
ทำบุญ ครับ อ่ะ
ทอนเงินทอนอะไรด้วยนะฮะ
นะ
เพราะว่าในช่วงบ่ายๆตอนนี้เรา
ไหน
มีโอกาสได้คุยไม่งั้นเนี่ยพี่ต้นเขาไม่ได้มาคุยกับเราอย่างนี้นะเขาจะอยู่หน้าเตานะเนี่ยตอนนี้ลูกค้าก็ซาซาลงมาแล้วนะฮะ
ครับเอาได้ครับ ครับผม
ครับหลังจากนั้นที่คุณตาคุณตาเสียเนาะคุณตาเสียคุณต้นก็เลยก็อาค่ะกลับมา
อ่าคุณพ่อแกเสีย ก็ก็เลยกลับมาแล้วทีนี้มันมาดูแล้วอ่าอุบล
อืม อ่า
มันจะร้านอาหารเยอะมากครับ
อืม
ก็เลยว่า ถ้าเยอะขนาดนั้นมันเรากลับมามัน หาที่เจาะลงยาก
ทำไมถึงเลือกตัวนี้
ผมก็เลยอ่าเอา
ทำไมถึงเลือกก๋วยเตี๋ยวตัวนี้
เอาที่
อืม
ทานได้ทุกเพศทุกวัยในราคาที่ว่า
อ่า
สามารถสบายสบายกระเป๋า
ราคา ราคานักเรียนนักศึกษา
ครับนักเรียนนักศึกษา
นะเอาอย่างนี้ดีกว่าเริ่มต้นอย่างนี้เพราะประสบการณ์ที่เราทำมานี่
ครับ อ่ามัน ทำร้านอาหารก็คืออย่างต่ำมีเงินห้าร้อยเข้าร้านก็ยังคิดหนักนะครับ
เบื่อคิด ห้าร้อย ขี้เกียจไอ้พวกดื่มทั้งหลายทั้งเกียจนั่งคอยมันละ
อ่า ไม่ไม่มันมันมัน ไม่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 เชิงว่าขี้เกียจคอยครับอย่างนั้นก็คือว่า
<laughs> จุกจิก
ภาวะเศรษฐกิจมันทำ
ด้วยอืม
ทำให้เราต้องต้องคิดใหม่แล้ว
อืมอ่าฮะพี่
ว่าถ้าเกิดเปิดร้านอาหารลูกค้าทุกวันนี้ถามว่าถือเงินห้าร้อยเข้าร้านอาหารไม่อุ่นใจนะครับ
อืม อ่าอ่า
สั่งเหล้ารีแบรนด์หนึ่ง
อ่า
กับมิกเซอร์
อ่า
กับแก้มอย่างหนึ่งหมดแล้วอ่าเงินห้าร้อยหมดแล้ว
ไม่มีทอนไม่มีทอน มีแต่เพิ่ม
เขาเข้ายากทีนี้ลูกค้ามันน้อยลง
อ่า แต่ของพี่นี่ร้อยหนึ่งมีทอน
อ่าตัวนี้ร้อยหนึ่งมีทอนแล้วก็ร้อยหนึ่งสามารถกินได้สองคนสามคนก็ยังกินได้อ่าสองคนครับ
อ่า อ่าชามหนึ่งให้แบ่งกันกินก็ได้ไม่น่าเกลียดเด็กๆนะฮะเปิดบริการกี่โมงพี่ต้น
ครับผมไม่นะครับ ชิวๆผมเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงอ่าสี่โมงเย็นครับ
จนถึง สูตรที่ได้มาคือ
ตัวนี้สูตรอ่าดั้งเดิมของคุณแม่ตั้งแต่แกเป็นอ่าเป็นวัยรุ่นแกเคยขายมาก่อน
อ่าท่านผู้ชมครับผมผมจะขออนุญาตชิมให้คุณต้นได้ผมวิจารณ์ไปด้วยนะ
ได้ครับได้
อ่าก็คือ เข้มข้นมากอ่ะ เข้มข้นมากนี่หมายถึงว่า น้ำซุป ชามที่ผมสั่งนี่ก็คืออ่า อะไรฮะก๋วยเตี๋ยวเรือนะท่านผู้ชมครับก๋วยเตี๋ยวเรือชามนี้เนี่ยเข้มข้นจริงๆน้ำซุปนะและเป็นเนื้อเปื่อยเราชิมเลย มันเข้มข้นอ่ะ
ครับ
ชามนี้ตกเท่าไหร่
อ่าพิเศษสี่สิบห้าธรรมดาสี่สิบครับ
อืม เนื้อเนื้อ
หมายถึง
เนื้อกับหมูแตกต่างกันไหม
ก็ไม่ต่างกันครับก็ราคา
ราคานี้เลยชามใหญ่มากเลยท่านผู้ชมครับแวะมาได้แล้วมีห้องปรับอากาศรองรับด้วยนะฮะตั้งแต่เช้าเลยจนถึงบ่ายๆนะครับ
ครับ
แล้วคิดไหมว่าจะขยายกิจการเราด้านหลังโอ้โห
ตัวตัวตัวนี้มันเป็นที่เช่า
ลึกเลย ยังเหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิมผมก็เลยว่าเรายังไม่คิดที่จะขยายหรืออะไร
ยังเช่าอยู่อ่า อืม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 
ผมมีนะมีความคิดว่าอ่าจะไปหาซื้อที่เป็นของตัวเองแล้ว
ซื้อทำไม
ถึงจะ
จะเป็นผมนะ คุยกับไอ้เฮียครับคุณป้าครับ
<laughs>
ผมขอขยายข้างหลังนะ ผมถ้าเป็นผมนะผมปู ปูหินยาวนะกลางคืนเนี่ยเราขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยพี่ต้น
มันมันอย่างนี้นะครับ ผมผมผมพูดตรงๆว่า
แล้วก็หาพันธมิตรมาพี่ต้อมมาไหมผมจะมาขายน้ำนะไอ้ท็อปมาขายอะไร ท็อปบอกข้าวมันไก่แล้วพี่เนี่ยข้างหลังเนี่ยได้เลย จะดีไหม
มัน
หรือไม่ชอบ
ทุกวันนี้มันถือถือว่า
<laughs>
เราหาเงินให้เขาดีกว่า กำไรมันอ่าก๋วยเตี๋ยวมันกำไรชามหนึ่งไม่กี่ตังค์
อืม อืม
มันไม่ไม่เหมือนพวกขายเหล้าขายเบียร์มันมันจะได้มิกเซอร์น้ำแข็งอะไรเขาได้ราคาถูกไหมครับอย่างของเรานี่ซื้อน้ำแข็งมาสอบหนึ่งเราให้ลูกค้าลูกค้าทานฟรี
อืม อืม ครับ
ดังนั้นเขาซื้อไอ้น้ำแข็งมาสอบหนึ่งเขาขายได้หลายร้อย
ครับ อืม
เพราะว่าผมเคยขายอาหารไอ้อ่าพวกเครื่องดื่มมาก่อนแล้วทีนี้ถามว่าเราจะไปขยายแล้วไปไอ้นี่หวานเราหว่านเงินลงไปมันไม่คุ้มทุน
อืม พี่ต้นช่วยให้กำลังใจ ท่านผู้ชมทางบ้านที่ดู V Cables อยู่นะครับสำหรับท่านที่ท้อแท้ ไม่ประสบความสำเร็จกับธุรกิจอย่างพี่ต้นเนี่ยสิบกว่าปี
ครับ
นะฮะล้มลุกคลุกคลานมาจากธุรกิจที่ หลักหลักหลายล้านนะลงทุนหลายล้านบาทเลยนะครับแล้วก็ไปเป็น เขียงหมูดูแลในเรื่องการขายอย่างเดียวไม่มีการบริการและกลับมาเป็นงานบริการอีกเริ่มต้นจากเล็กๆไปเนี่ย มีข้อคิดอะไรบ้างให้กับผู้ที่กำลังจะเริ่มก้าวแรกในชีวิต
ก็ เอาเป็นว่า อ่าสู้อย่าถอยครับ
อดทน
อดทนสู้อย่าถอยครับผม
อดทนใช่ไหมฮะ มีไหมบางวันเนี่ยขายได้ไม่ตามเป้า
อ่ามันก็มีครับผมอ่าเปิดร้านอาหารมันก็ต้องทำใจ
ครับ
บางวันก็ลูกค้าเยอะบางวันก็ลูกค้าน้อยแต่ว่ามันก็ต้องมันต้องมีอยู่แล้วครับ
ครับ คือพี่ต้นผมทำรายการมาบางครั้งผมได้รับล้วงถามว่าแนวคิดในการทำธุรกิจเนี่ยกำไรขาดทุนคิดยังไงเขาบอกว่าบางร้านก็ง่ายๆคิดเป็นชามไปเลยต้องต้อม เราต้องขายได้สามสิบชามถึงจะได้ทุน
อ๋อ
ทำนองเนี้ย ก็คือแง่คิดตรงนี้เหมือนที่พี่ต้นบอก บางวันไม่ได้ตามเป้าแต่ก็ต้องอดทน
ครับ
ระยะทางพิสูจน์หมาการเวลาพิสูจน์คน
ครับผม
คุณภาพพิสูจน์ร้านเรา
ครับ
นะครับความอดทนเหมือนพี่ต้นพูดนะ
ครับ
ระยะทางปล่อยมันไป
ครับผม
นะแต่ว่าคุณภาพเนี่ยมันพิสูจน์ตัวเราหมายความว่ามาตรฐานเราขายตลอดกลับมาก็ได้กินของอร่อยตลอดคุณภาพตลอดนี่ตรงนี้มากกว่าใช่ไหมพี่ต้นครับพี่ต้นมีอะไรจะ แนะนำร้านค้าเรานะครับว่าร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงเชิญชวนลูกค้าได้เลยครับ
ก็เชิญเชิญมาอุดหนุนลองชิมดูนะครับว่าอ่า เข้มข้นและอร่อยขนาดไหนตั้งอ่าร้านเราตั้งอยู่หน้าวัดป่าแสงอุดม
ครับ
ครับผมซอย
ติด อะไรมันอะไรฟิตเนสตรงเนี้ย
อ่าซอย ซอยบ่อนไก่
ซอยเขาเรียกซอยบ่อนไก่นะ
ครับซอยบ่อนไก่เดิมแถวศรีมหาโพธิ์นะครับ
ครับผมถ้ามาจากถนนทยังอาถนน
ก็เส้นอ่าสี่แยกดงอุ่มพึ่งมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาห้าสิบเมตร
ตรงเนี้ย ผมเพิ่งมา ร้อยเมตรห้าสิบเมตรถึงเลย
ครับถึงเลย
ถ้ามาจากหลังเส้นหลัง อ่าเขาเรียกว่าอะไรโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์แยกเบี่ยงเข้ามาสุขาปถัมภ์
ครับผม ก็ ก็เกือบสุดสุดซอยครับผม
เกือบสุดถนนเลยสุดซอยเลยนะฮะ ก็แวะมาชิมได้นะครับทุกวันกับพี่ต้นที่นี่นะฮะร้าน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวคุณคุณแม่
บ้านแม่
อ่ามีเส้นเล็กเส้นหมี่วุ้นเส้นเส้นบะหมี่เนื้อหมูตับลูกชิ้นนะฮะวันนี้นะ ท็อปกับต้อม request เลือกมาเลยขี่รถผ่านมาต้องจอดนะฮะต้องจอดลองดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างนี้ผมพาท่านผู้ชมมาได้รู้จักเจ้าของร้านแล้วกับบรรยากาศในร้านห้องปรับอากาศก๋วยเตี๋ยวปรับอากาศนะครับราคาก็เหมาะสมนะครับกับช่วงเย็นๆบ่ายๆมีการทำระบายน้ำด้วยจะได้อบอุ่นนะครับพอบอกสถานที่แล้วแวะมาชิมแล้วแต่ท่านผู้ชมยังไม่มานะ ผมกับพี่ต้นจริงๆปรุงเบาๆให้เนื้อเขียวเลย
ครับผม
<laughs> ต้องมานะครับขอบคุณพี่ต้นนะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับเดี๋ยวเราชิมต่อครับท่านผู้ชมครับขอบคุณพี่ต้นนะครับอร่อยครับพี่
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณ
เนื้อเปื่อยได้แบบสะใจมากเลยครับ โอ้นี่ครับ เส้นเป็นเส้นนะท่านผู้ชม อืม พี่ปิดยังครับ เปิดดูของกินใช่ไหมฮะ คุณผู้ชมดูของกินนะครับ เขาบอกว่าทาน ก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยนะฮะท่านผู้ชม ต้องเคี้ยวนะฮะต้องเคี้ยวเดี๋ยวไม่เหมือนพี่ต๊อบเขาไม่เคี้ยวครับพี่ เขากลืนเลยครับมันจะไม่อร่อยครับ ทานก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยต้องเคี้ยวครับ อืม
ทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยต้องใส่ปากด้วย
มาปากว่าครับ นี่ครับเป็นบะหมี่พี่ แต่เรามาช่วงบ่ายๆมากๆเลยนะครับช่วงนี้ น้ำซุปก็เลยก็ อาจจะไม่ค่อยร้อนเท่าที่ควร แต่ก็อร่อย อร่อยที่พูดคือ เขาเข้มข้น นะคุณผู้ชม น้ำเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือนี้เลือดเขาแบบโอ้ เข้มข้นจริงๆนี่ นี่ ดู อ่า เนาะ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่สามพัน ไหม
ตัววิ่งมีโลโก้ยังไงหรอ
ไม่ได้อีก ว่ามันสิได้ง่ายวะเนาะ
ครับ
ก้อนชาชักนะฮะ ผู้สนับสนุนใช่ไหมเขาเรียก